เรากำลังขยายทีมเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพและรองรับลูกค้าได้อย่างครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝันอยากพัฒนาตัวเองอยากมีรายได้ที่มั่นคงและเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัครพนักงานหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขาย support sales Delivery Car ทีม car care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา สมัครด้วยตัวเองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม มาร่วมขับเคลื่อนสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกันแล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี วันนี้เสียงจะชัดเจนมากเพราะอะไร ลูกค้าบอกว่าสอสายลมพูดเบามาก พอดีหรือยังคะอ่าวันนี้นำเสนอ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า เกียร์ธรรมดาปี สองพันห้า แต่ราคานี่ฮามากค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสายลมพาชมก่อนว่ามันจะแจ่มและแจ๋วขนาดไหนนะคะ ก่อนอื่นชมด้านข้างก่อนค่ะ ต้องชมให้จบคลิปนะคะถึงจะทราบว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่มันร้อนแรงมากเลยค่ะ นะคะ อ้าวดูแม็กและยางค่ะท่านผู้ชม เดิมๆทั้งนั้นเลยนะคะว่าใช้ได้อีกนานๆเลยค่ะดูค่ะ ดอกยางนั่นอยู่ ถ้าท่านผู้ชมได้ทราบราคาเห็นโฉมรถแบบนี้นะคะ มันจริงเหรอสอสายลมมันเป็นความจริงค่ะท่านผู้ชมนะคะ ภาษีต่อให้มามาอ้อยมาดู ภาษีนะคะหมดวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านผู้ชม ต่อให้แบบสบายใจมากเห็นไหมคะอ่าเดี๋ยวสายลมพามาชมด้านในนะคะ ว่าด้านในมันจะแจ่มและแจ๋วขนาดไหนท่านผู้ชมรถปี สองพันห้า แต่สายลมว่า ไม่อยากจะใช้คำว่าเจ้าของเดิมรักษาดีมาก ดีมากไม่พอค่ะ รักษาพวกรอยมากเลยนะคะ ว่าเออรถคันนี้เป็นรถแบบรถคันแรกของลูกค้าคนเดิมนะคะ ดูแลดีมากท่านผู้ชม ที่สำคัญเกียร์ธรรมดานะคะเห็นไหม ช่องใส่ของใส่ของสำเนาเล่มอยู่ครบคันนี้ก็มีเล่มพร้อมเลยลูกค้าซื้อสดอมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ่ะเบาะผ้าลายนี้นะคะ ปี สองพันห้า จะเป็นลายนี้เลยเห็นไหมคะท่านผู้ชม อืมเห็นไหมกระจกไฟฟ้านะคะอ่ะดูด้านหลัง เห็นไหมคะ ด้านหลังกว้างมากเห็นไหมคะท่านผู้ชมซูมเข้าไปเลยค่ะ ว่าลายผ้าเราฟอกซักฉีดฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยเลยค่ะท่านผู้ชมอ่ะ ด้านหลังเดี๋ยวสายลมเปิดให้ดูว่าด้านหลังนะคะจะกว้างขนาดไหนนะคะท่านผู้ชมคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ อ่ะ กว้างมากไม่เคยติดแก๊สอ่ะโอเค ชม อุปกรณ์อยู่ครบอันนี้ห่อไว้นะคะเพราะว่าล้างทำความสะอาดแล้วนะคะไม่ให้มันดำห่อไปเรียบร้อยอุปกรณ์ก็ครบครัน โอเค อ่ะมา ปีสองพันห้านะคะดูก่อนค่ะ หลังคา เห็นไหมท่านผู้ชมไม่ผุเลยนะคะฝนตกอะไรได้หมดนะคะไม่มีการรั่วซึมนะคะเดี๋ยวมาดู เลขไมล์เท่าไหร่ท่านผู้ชม ให้ลมเปิด โอเค เลขไมล์นะคะสองแสน สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่กิโลไม่ใช่ใบหัวนะคะเลขไมล์ก็ตกปีหนึ่งปีละเท่าไหร่ปีละ หมื่นสามพันหกร้อยประมาณนี้นะคะอ่ะ สตาร์ทฟังเสียง อ๋อเย็นมากเสียงก็นุ่มมากค่ะท่านผู้ชม เกียร์ธรรมดาท่านผู้ชมค่ะ ขับง่ายปลอดภัยหายห่วงประหยัดน้ำมันสุดๆพวงมาลัยดูสิคะไม่มีรอยอะไรเลยเงามากนะคะท่านผู้ชมแอร์เย็นมากเลยไม่อยากลงจากรถเย็นแล้วก็ฉ่ำด้วยเห็นไหมคะอาสายลมขออนุญาต ดูห้องเครื่องกันสักหน่อยว่าห้องเครื่องจะแจ่มแค่ไหนนะคะ อ่า ท่านผู้ชมว่าเมื่อไหร่จะบอกราคาซอสายลมอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคะบอกราคาเลยอ่า เชียบแป๊บเห็นไหมคะท่านผู้ชม นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซีซีนะคะหนึ่งร้อยเก้าแรงม้าค่ะท่านผู้ชมเห็นไหม อ่าโอเคเอาเดี๋ยวบอกราคากันเลยนะคะอากาศเย็นๆสบายๆราคาร้อนแรงขนาดนี้ว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า นะคะเกียร์ธรรมดาปี สองพันห้า นะคะราคาอยู่ที่อ้าวท่านผู้ชมรอกันอยู่ใช่ไหมคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะฟังไม่ผิดค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมสนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า เบอร์ของสายลม add LINE ได้ทันทีเลยนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า กับราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทรอท่านผู้ชมอยู่นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะคิดฮอดอยู่เด้อถ้าหากว่าเจอก็โทรมา